สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกันรุดีคารุจิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อกั้งนะคะ จากช่อง Gukang Channel ค่ะ
พี่กั้งเคย Cosplay มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
Cosplay เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ตื่นเต้นมากก็คือลุ้นมากว่าจะได้แต่งตัวเป็นอะไร สรุปก็คือสวยมาก
ชอบอะไรที่สุดของชุดวันนี้ครับ
น่าจะเป็นสไตล์การแต่งหน้าค่ะ เพราะว่าไม่เคยแต่งหน้าสไตล์นี้มาก่อน แล้วก็ไม่เคยใส่วิกเลย ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ดูจากชุดแล้วคิดว่าวันนี้ตัวละครอารัมมาในธีมอะไรครับ
คิดว่าน่าจะแบบเป็นหญิงมั่นๆ ล้ำๆ แบบอวกาศหน่อยๆ อะไรอย่างนี้
ปกติพี่กั้งเล่น อาร์ โอ วี ไหมครับ
ก็เล่นบ้างค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นแฟนเล่นซะส่วนใหญ่
พูดชื่อสกินในธีมวันนี้หน่อยครับ
Infinity Agent Arum มาคู่กับสกิน Infinity ซี โอ D แหละ ฝากเพื่อนๆชาว อาร์ โอ วี ทุกคนนะคะ มาซื้อสกินตัวกั้งได้นะคะ ชื่อว่า Infinity Agent Arum ค่ะ ซื้อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนค่ะ ใครที่อยากได้สกินนี้นะคะ ได้ราคาพิเศษเลยค่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง หรือใครที่อยากซื้อพร้อมฮีโร่ในราคา bundle เพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองค่ะ และมาเจอกับกั้งได้ในเกม อาร์ โอ วี ค่ะทุกคน